สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีอ่าสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามอันละกะ สวัสดีเพื่อนทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าทั้งไทยทั้งลาวทั้งยุโรปทั้งอ่าหลายๆทวีปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ที่ผ่านเข้ามาทั้งช่องอันแล้วก็มาติดตามอันเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอ่าที่มา อ่าติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจในช่องช่องน้อยๆของอันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันก็อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ กำลังอ่าเฮ็ดเวียกเรือนแล้วเนาะค่ะทำความสะอาดบ้านแล้วเนาะค่ะแต่คันทำบ่ทันแล้วหมดแล้วเนาะค่ะพอดีอันยังอันเรื่องซักผ้าเนาะค่ะพอดีอันเอาอัน เสื้อผ้าเข้าเครื่องไว้เนาะค่ะอันก็เลยมา <laughs> สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุคนเนาะค่ะแล้วก็ถือโอกาสเฮ็ดวิดีโอเลยเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็แดดออกเนี่ยเนาะค่ะแต่ก็ยังหนาวคือเก่าเนาะค่ะข้างนอกเนาะแดดแดดออกแต่ก็หนาวคือเก่าเนาะ ตอนแรกอันอันว่าอันสิไปย่างแหละแต่ว่าก็บ่ทันเวียกบ่ทันแล้วหมดอยู่เนาะค่ะก็เลยอ่า นี่แหละถ้าซักเสื้อผ้าแล้ว จังน้อยๆค่อยสิออกไปย่างเนาะค่ะ มื้อนี้อันอยู่บ้านผู้เดียวเนาะค่ะเพราะว่าคุณสามีเพิ่นออกไปอันไปงานไปธุระไปประชุมไปหยังเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันก็เลยอยู่บ้านผู้เดียว ก็ <laughs> อยู่ผู้เดียวก็สิเงียบๆแน่เนาะค่ะเพราะว่า อันเวลาแฟนเพิ่นอยู่นะเพิ่นสิเปิดอันนั้น เพิ่นสิเปิดอีหยังก็เรดิโอประจำเนาะค่ะเปิดเพลงฟังตลอดบ่ได้หยุดเนาะค่ะคันเพิ่นอยู่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่นก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะอันนอกจากเวลาเพิ่นนอนจั่งค่อยเพิ่นสิได้ปิดเนาะค่ะอันนี้คือแฟนอันเนาะค่ะต้องมี เสียงเพลงตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าคันเวลาแฟนบ่อยู่บัดนี้อันก็สิปิดทันทีเลยเนาะค่ะอันนั้นอีหยังนั่นนะ สงบ <laughs> แบบว่าได้ได้พักผ่อนสมองแหน่เนาะค่ะเนาะได้ยินได้เสียงเพลงตลอดแบบนี้เนาะค่ะ เอามื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับอันเนาะค่ะอันก็สิมาคุยเรื่อง มื้อนี้สิมาคุยเรื่องที่ว่าเป็นหยังอ่าสามีฝรั่งต้องต้องให้เงินเดือนอ่า เงินเดือนภรรยาเนาะค่ะ อ่าเงินเดือนเมียนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ทั้งที่บ่ได้ออกไปเฮ็ดงาน ข้างนอกเนาะค่ะทั้งที่อยู่บ้านแต่บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกเนาะค่ะ อันนี้ในกรณีของอันเนาะค่ะ <laughs> อันน่ะอันอันอันคิดว่าเนาะค่ะ ความคิดของอันก็คือว่าเป็นหยังสามีต้องให้เงินเดือนก็เพราะว่าอันเนี่ยมีลูก มีลูกต้องรับผิดชอบเนาะค่ะเพราะว่าอันมีลูกสองคนเนาะค่ะกับไอ้ กับสามีคนไทยเนาะค่ะต้องต้องดูแลแล้วก็รับผิดชอบเนาะค่ะแล้วก็ต้องส่งเงินเมือบ้านอิหยังแบบนี้เนาะค่ะ อันก็ ก็สามีก็เลยต้องให้แต่ว่าอันก็บ่ได้เอาเงินสามีซื่อๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่เขาบอกกันว่า เมียฝรั่งสบายสบายเนาะค่ะเนาะบ่อ่าบ่ต้องไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะค่ะแต่ว่าอันบอกเลยเนาะค่ะว่า คนที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกบ้านเมียฝรั่งที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกบ้านโดยเฉพาะอันเนาะค่ะ งานบ้านหลายหลายหลายคักหลายแน่เนาะค่ะเนาะตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา ก็คือว่า ตื่นเช้าจะว่านอนน่ะเนาะค่ะทั้งงานบ้านงานเรือนกับของกับข้าวเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะซุอย่างต้องให้มันเรียบร้อยหมดแต่ละมื้อเนาะค่ะนอกจากเรามีธุระอิหยังจำเป็นเราก็สิ ก็ มื้อนี้สมมุติว่ามื้อนี้เรามีธุระจำเป็นเราก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายปานใดมื้อถัดไปเราก็สิเฮ็ดใหม่แต่ก็คือว่า ความคิดของอันคือว่าอันบ่ได้เอาเงินสามีฟรีๆเนาะค่ะที่สามีให้เงินเดือนก็เพราะว่าเราเฮ็ดงานบ้านให้สามีเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดกับข้าวดูแลสามีซุอย่างเนาะค่ะเนาะบ่ให้ขาดบกบกพร่องเนาะค่ะเนาะ <laughs> บอกง่ายๆซะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเนาะค่ะ อันอันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งก็คือที่ว่าเป็นหยังอ่าฝรั่งต้องจ่ายเงินเดือนอ่าเมียเมียเนาะค่ะเนาะก็เพราะว่า คันบ่ให้เราออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านแม่นบ่ค่ะ อ่าเราเฮ็ดงานในบ้านเธอก็ต้องจ่ายเงินเดือนฉันเพราะว่าฉันก็มีมีภาระต้องดูแลรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ นี่แหละก็คือว่าสาเหตุของการที่ต้องจ่ายเงินเดือนสามีอ่าภรรยาเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็อ่าก็คือว่าล่ะเนาะค่ะบ่แม่นว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกบ้านแล้วเราสิสบายเนาะค่ะเนาะเราก็คือเก่าค่ะส่ำว่าออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านแหละ อันเพียงแต่ว่าเราเฮ็ดงานในบ้านเราก็ ง่ายๆสบายๆเนาะค่ะเฮ็ดแล้วยามใดก็แล้วยามนั้นเนาะค่ะบ่มีคนมาบังคับเราเนาะค่ะเนาะ แต่ในกรณีที่เราออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านบัดนี้ก็สิต่างกันจั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะเราต้องเฮ็ดอ่า เฮ็ดงานที่เขากำหนดไว้แล้วก็ให้มันตรงต่อเวลาอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะแต่งานในบ้านก็ต่างกันว่าเออเราอยากเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดแล้วยามใดก็ งานของเราเองเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็ สำหรับอันนะที่มาอยู่เมืองนอกอันคิดว่าคนที่เขาออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านน่ะเขาได้เงินเดือนหลายกว่าสามีจ่ายอยู่แล้วเนาะค่ะสามีให้อยู่เรือนให้เฮ็ดงานบ้านอยู่บ้านแล้วก็ ส่งส่งเงินให้ทางบ้าน คนที่ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะค่ะจะได้เงินเดือนหลายอยู่แล้ว <laughs> แท้จริงอันก็อยากออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านคือกันเนาะค่ะแต่ว่า สามีบอกอ่าแท้จริงเนี่ยอันหาได้งานหนึ่งแล้วเนาะค่ะมันเป็นงานอาหารร้านอิตาลีเนาะค่ะแต่อยู่ประเทศสวิตนี่แหละอยู่เมืองบุกเนาะค่ะ แต่ว่า มันไปไกลเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเราต้องตื่นไปตั้งแต่สิบโมงเช้าแม่นบ่ค่ะเราออกจากนี่สิบโมงเช้าแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อเราสิได้กลับมาก็สิประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเพื่อเราสิฮอดเรือนแบบนี้เนาะค่ะ สามีก็เลยว่าคันอันไปเฮ็ดงานก็คือว่าเราบ่มีเวลาดูแลสามีบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้สามีแม่นบ่เนาะค่ะเนาะก็เลยตัดสินใจว่าเอออ่าก็บ่ต้องเฮ็ดดอกอยู่บ้านนี่แหละเพราะว่าเธออยู่บ้านเธอเฮ็ดงานบ้านฉันก็จ่ายเงินเดือนเธอคือเก่าแต่ก็เพียงว่ามันได้น้อยกว่าเราออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะค่ะ แต่แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะอันเพราะว่าเราก็ได้อยู่บ้านดูแลสามีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้ทำความสะอาดบ้านเฮ็ดหยังจัดบอกจัดบ้านให้มันดูดีดูดีนำเนาะค่ะเนาะอ่าได้ก็มีแนวเฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะเนาะอยู่บ้าน <laughs> เว้าไปเว้ามาก็สิเริ่มก็สิเริ่มออกไปนอกเรื่องแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันก็มื้อนี้อันก็มาคุยมาคุยนี่แหละเนาะค่ะเรื่องนี้เนาะว่าเป็นหยังสามีฝรั่งต้องอ่าต้องจ่ายเงินเดือนนั่นให้เมียเมียเนาะค่ะเนาะให้ภรรยาเนาะค่ะทั้งที่บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านก็เพราะสาเหตุนี้แหละเนาะค่ะเนาะคันเราบ่ได้คันสามีบ่ให้เราเงินเราสิเอาเงินทางใดล่ะส่งเมือบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อันเนี่ยว่าสิกินส้มปอกออกแล้วแบบหอมหอมอากาศดีเนาะค่ะแต่แต่ก็ยังหนาวคือเก่าแดดออกแต่ว่าหนาว เดี๋ยวอันสิไปย่างอยู่เดี๋ยวเฮ็ดเวียกอันตากถ้าตากเสื้อผ้าแล้วก็สิออกไปย่างเนาะค่ะมื้อนี้เนาะมื้อนี้อันก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆอ่าแค่นี้เนาะค่ะจั่งใดอันก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะผู้ที่มาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะเอออีกอันนึงเนาะค่ะเนาะอันบางเทื่อคอมเมนต์อันก็สิตอบช้าหรือว่าจั่งใดไปบางเทื่อเนาะค่ะเพราะว่าบางเทื่อมันยุ่งเนาะค่ะบางเทื่อมันยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายแบบนี้บางเทื่อเราก็บ่มีเวลาเข้าไปเนาะค่ะแล้วก็อาจจะตอบช้าช้าแหน่เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอขอโทษขออภัยเพื่อนๆสุผู้สุคนด้วยเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่มาติดตามและให้กำลังใจสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะขอบคุณค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะรักษาสุขภาพค่ะ